เราจะสร้างสิ่งที่ไม่มีได้ด้วยการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี สวัสดีค่ะ ดิฉันโค้ชปลื้มมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ตรงนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็การสำนึกรู้คุณเนาะนะคะ ปลื้มก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ไล่ล่าหาเงิน ปรารถนาความสำเร็จ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนผู้คนทั่วๆไปนี่แหละค่ะนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำนะคะ มันทำให้เรารู้สึกกดดันเหนื่อย เครียดแข่งขันนะคะ เหนื่อยทั้งกายและใจ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ก็คือไม่มีเงิน แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ความรู้สึกนี้นะคะ มันก็คือการที่เรารู้สึกขาดแคลน นะคะ ครูบาอาจารย์ผู้ที่สอนในเรื่องของจิตวิญญาณ กฎแรงดึงดูดนะคะ กฎจักรวาล กฎสัจธรรมนะคะ ก็ได้บอกเอาไว้ว่าการที่เรานะคะ เราจะสร้างสิ่งที่เรา ไม่มีเนี่ยนะคะ ได้โดยการที่เราจะต้องสำนึกรู้คุณ นะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของต้องมีความสุข มันต้องโฟลว์นะคะ เบาสบาย ปิติเบิกบาน อะไรลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมันขัดแย้งกับสิ่งที่ปลื้มเป็นณเวลานั้นนะคะ สิ่งที่เราเป็นคือเรารู้สึกขาดเงิน เงินไม่พอนะคะ มันไม่มากพอ มันไม่เป็นอย่างใจ เราก็วิ่งตามหานะคะ จนเราลืมมองด้านอื่นๆ สิ่งที่เรามี เรามองไม่เห็นเลย เราลืมด้วยซ้ำนะคะ ว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในชีวิตนะคะเราก็โฟกัสแต่สิ่งที่เราจะวิ่งตามหานะคะ เพราะฉะนั้นเรามองหาแต่สิ่งที่เราไม่มี เรามองหาแต่สิ่งที่เราไม่มีค่ะ จนเราลืมว่าเรามีอะไรบ้างในชีวิต ณ เวลานั้นนะคะ ความรู้สึกก็คือทุกข์ระทมโถมทับนะคะ ความรู้สึกมันทำให้เรากดดันตัวเอง ทับถมตัวเอง ไม่มีขาด ไม่มีนะคะ มันคือความขาดแคลนแล้วความรู้สึกนี้นะคะ เราทำร้ายตัวเอง ทำร้ายความรู้สึกตัวเอง ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะ จนวันหนึ่งที่ได้มาตระหนักรู้ในเรื่องของการสำนึกรู้คุณนะคะ เขาบอกว่าวันนี้เรามองหาแต่สิ่งที่เราไม่มี แต่เราไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี ถ้าเราอยากจะสร้างสิ่งที่เราไม่มี เราจะต้องสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีก่อนนะคะ โอ้ พอฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็เกิดการตื่นนะคะ ตระหนักรู้ว่า โอ้ เรากำลังใช้ด้านที่เราไม่มีเพียงนิดๆหน่อยๆนะคะ ไปทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เรามีเลย ก็กลับมาเข้ามานะคะ กลับเข้ามาว่ามามองว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ มาแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เรามีมีมากมายกว่าสิ่งที่เราไม่มีซะอีกนะคะ วันนี้เรามีครอบครัว เรามีคนที่เรารักนะคะ เรายังมีข้าวสามมื้อกิน เราไม่ได้อดอยากนะคะ แล้วเรายังมีสุขภาพที่แข็งแรง เรามีคนที่เรารัก เรามีครอบครัว เรามีสิ่งที่ อยู่ในชีวิตเรามั่งคั่งเหลือเฟือเยอะแยะมากมายนะคะเรายังมีลมหายใจเรายังมีชีวิตเรายังมีความรู้ความสามารถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะที่จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้นะคะทันทีที่เราตื่นรู้แบบนี้นะคะทำให้เรารู้สึกมีอิสระ เรามีอิสระมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นรู้สึกเบา เบาตัวเบาใจนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกมั่งคั่งในใจ อย่างที่แบบประหลาดประหลาดนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนหน้านั้นเรารู้สึกขาดแคลนอะไรก็ไม่มีอะไรก็ทุกข์ไปหมดนะคะแต่ทันทีที่เรากลับเข้ามามองในสิ่งที่เรามีนับทุกอย่างที่เรามี นะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จเล็กๆน้อยๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะพอย้อนกลับมาดูมันทำให้เราเห็นว่าเราก็ไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใดๆเลยนะคะทันทีที่เราตระหนักรู้แบบนี้นะคะมีความสุขมากขึ้นรู้สึกมั่งคั่งในใจนะคะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันถึงจะนำพาและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้เนาะแล้วเราจะมีไอเดียนะคะมีความรู้สึกที่เราอยากจะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมากมายนะคะมันจึงจะเกิดขึ้นนะคะแล้วพอได้ความรู้สึกนั้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราทำงานอย่างมีความสุขนะคะเราได้รับสิ่งต่างๆเข้ามาง่ายมากขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกกดดันหรือจะต้องไปทุ่มเทอะไรที่มากเกินจำเป็นขนาดนั้นเลยนะคะเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะคะก็เป็นบทพิสูจน์ว่านะคะกฎแรงดึงดูดการสำนึกรู้คุณนะคะใช้ได้จริงเนาะนะคะแล้วก็การที่เราได้รับประโยชน์จากการแบ่งปันนะคะ รู้สึกว่า เราได้เรียนรู้ได้รับประโยชน์จากการแบ่งปัน ปลื้มก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เห็นประโยชน์จากตรงนั้นนะคะก็เลยตัดสินใจออกมาทำพอดแคสต์นะคะเพื่อที่จะแบ่งปันจากประสบการณ์ที่เราได้รับแบ่งปันวิธีการในการที่เราเอานำมาใช้นะคะในการที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเดินทางสู่การประสบความสำเร็จนะคะ จึงออกมาแบ่งปันเพราะหวังว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสุขที่อยากจะทำนะคะเนาะเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็สิ่งที่ ได้ฝึกฝนเรียนรู้มานะคะเพราะฉะนั้นก็ส่งต่อความสุขส่งต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะออกสู่ผู้คนนะคะร่วมกันเนาะนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้เนาะจะเป็นประโยชน์นะคะจะเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนวันนี้จงรักตัวเองนะคะจงเห็นคุณค่าของตัวเองกลับมานับในสิ่งที่เรามีนับทุกอย่างที่เรามีในชีวิตนะคะเราจะได้ความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือในจิตใจเราก่อนเราจึงจะสามารถเอาความมั่งคั่งในใจนี้ออกไปสร้างในสิ่งที่เราไม่มีในชีวิตได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ